สวัสดีครับ พบกับน้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับคลิปนี้นะครับนะจะมาอัปเดตในเรื่องของกิจกรรมประจำเดือนนะครับนะก็คือนั่นคือ เรามาดูหัวข้อข่าวสารกันสักนิดนึงนะครับ ก็คือกิจกรรมคืนดวงตาณป่าช้าหลอนนะครับ2024 นะครับ ก็คือกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 28 นะครับถึง 24 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ 67 นะครับนะระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีพ่วงเรื่องของกิจกรรมลอยกระทงเข้ามาด้วยนะครับนะ คราวนี้วิธีเล่นกิจกรรมนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับนะส่วนแรกก็คือตอนนี้ในโลกของอสุรานะครับเขาจะเพิ่มอัปเดต monster นะครับที่มีชื่อว่าอีกาฮาโลวีนเข้ามานะครับ เดี๋ยวนะเดินดูนะครับเจอตัวแล้วนะครับนะก็จะเป็นเนี่ยเจ้าตัวอีกาฮาโลวีนนี่นะครับนะก็ให้ผู้เล่นนะครับทำการโจมตีนะครับ ในรัศมีระยะไม่เกิน 4 ช่องนะครับนะก็เดี๋ยวนะโจมตีให้ดูนะครับเอา ไปตีเนี่ยตีเลยนะครับนะ ตีไปมันก็จะมีระยะ delay ของแต่ละตัวนะครับนิดนึงนะครับนะ เราก็ตีไปนะครับ คลิกนะครับให้ผู้เล่นเนี่ย ถ้าจะเล่นกิจกรรมนะครับ ให้เลือกอาชีพที่เน้นตีเร็วๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตีในระยะใกล้ๆนะครับนะก็จะสามารถ ทำกิจกรรมเนี่ยได้ไวนะครับนะก็ตี อีกาฮาโลวีนได้ไวนะครับนะหลังจากผู้เล่นนะครับ ได้กำจัดอีกาฮาโลวีนแล้วนะครับ สิ่งที่ได้มานะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับ นี่ไอเทมชิ้นนี้เลยนะครับ ลูกตาศพนะครับ จำกัดนะครับก็คือ1วันเนี่ยสามารถหาได้15 ชิ้นนะครับนะต่อ 1 วันนะครับนะและสิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาก็คือจะเป็น กระทงสวรรค์นะครับ นะเดี๋ยวนะมีหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับนะ กระทงแห่งสวงสวรรค์ ยังไม่ drop นะครับ เดี๋ยวนะ ตีให้ drop ก่อนนะครับนะเดี๋ยวตีให้ drop ก่อน ตัวนี้ ก็ยังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ drop เรียงเนี่ย ได้แต่ขนอีกานะครับนะ ก็ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูก่อนนะครับ นี่ก็จะได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ นี่ กระทงธรรมดานะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะครับนะขนของอีกาฮาโลวีนนะครับนะก็ ไอเทมทั้ง 3 ชิ้นนะครับ มีความสำคัญในการเล่นกิจกรรมในช่วงที่2นะครับนะก็ ไอเทมนะครับรูปตาศพเนี่ยนะครับนะจะเอาไว้เล่นในช่วงกิจกรรมที่2นะครับ ก็คือในช่วงของ กิจกรรมนะคืนดวงตาณป่าช้าหลอนนะครับนะ เวลาของกิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รอบนะครับ ก็คือรอบแรกเนี่ย 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ รอบที่2เนี่ย 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับ แล้วก็รอบที่3นะครับ 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ กิจกรรมนะครับจะมีทุกวันนะครับวันละ 3 รอบนะครับ ช่วงแรกเนี่ยก็ให้ผู้เล่นหาดวงตา ศพนะครับ จากอีกาฮาโลวีนเนี่ยนะครับนะ หาไปนะครับ หาไปให้ครบนะ ก็จะจำกัดนะครับ 15 อย่างที่น้าบอกนะครับ แต่มีวิธีการเพิ่มนะครับ ก็คือให้ผู้เล่นเนี่ย เข้าเล่นกิจกรรมประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปกป้องหมู่บ้านนะครับนะพิทักษ์เซาเทิร์นฟอร์ดนะครับนะ อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสามารถได้ ลูกตาศพมา 1 ชิ้นนะครับ หลังจากการลงเล่นกิจกรรมนะครับนะ อันนี้ก็วิธีการเพิ่มนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือให้ผู้เล่นนะครับ ทำภารกิจประจำวันนะครับ ให้ครบ7อย่างนะครับ ก็จะได้ ลูกตาศพเพิ่มมาอีก1ชิ้นนะครับ วิธีการเพิ่มลูกตาศพนะครับนะหรือผู้เล่นนะครับ ถ้าเป็นสาย support เกมนะครับนะสายเติมนั่นเองนะครับ ก็ให้เข้าที่ร้านค้าได้เลยนะครับนะแล้วเลือกหมวดหัวข้อกิจกรรมนะครับ ก็จะมี ลูกตาเทียมมาขายนะครับนะมีความสามารถนะครับเหมือนกับไอเทมลูกตาศพเลยนะครับ แต่ว่าลูกตาเทียมเนี่ยนะครับจะใช้เงินทั้งหมด 500 โซนนะครับในการซื้อนะครับ ก็คือ 5 บาทนั่นเองนะครับนะ แล้วก็ยังมีเรื่องของกระทงแห่งสวรรค์นะครับนะ อีกนะครับนะอันนี้กระทงละ 1,000 โซนนะครับ นะ ก็ไปเล่นนะครับในรอบที่2นะครับในช่วงเวลาของที่2นะครับนะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการเปิด BP เข้ามานะครับนะ BP ก็จะเกี่ยวกับการทำกิจกรรมเนี่ยแหละครับนะรายวันเนี่ยก็จะมีการทำภารกิจนะครับนะครบ7อย่างนะครับ นอกจากจะได้เรื่องของลูกตาศพเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ยังได้คะแนนของ BP นะครับ เพิ่มอีก 25 หน่วยนะครับ 25 แต้มนะครับนะเนี่ยกำจัดอีกาฮาโลวีน 15 ตัวนะครับนะทำครบไปแล้วนะครับลอยกระทง 10 ครั้งนะครับ ก็จะได้ BP 30 แต้มนะครับกำจัด monster 50 ตัวนะครับเลเวลต่างกันไม่เกิน 20 เลเวลนะครับ ก็จะได้ 10 แต้มนะครับ ทำภารกิจคำร้อง 2 ครั้งนะครับ ก็จะได้ BP 20 แต้มนะครับนะส่วนราย week เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการกำจัดอีกาฮาโลวีนนะครับนะราย week หรือว่ารายสัปดาห์นะครับ100ตัวก็ได้ 50 แต้มนะครับ300 ตัวก็จะได้ 150 แต้มนะครับ500 ตัวนะครับ ก็จะได้ 200 แต้มนะครับ แล้วก็ ช่วยศพไร้ดวงตานะครับ ก็คือการลงเล่นกิจกรรมในรอบที่2นะครับนะก็ช่วยได้ 30 ตัวเนี่ยก็จะได้ 50 นะครับ 75 ตัวก็ได้ 150 นะครับ120 ตัวนะครับ ก็จะได้ 200 นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการใช้จ่ายเงินโซนนะครับนะ 1,500 โซนนะครับ ก็จะได้ 50 BP นะครับนะ10,000 โซนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ 150 BP นะครับ แล้วก็ 20,000 โซนนะครับ ก็จะได้ 200 BP นะครับ คราวนี้เรามาดูรางวัลในเรื่องของ BP นะครับ เราเลื่อนไปที่เร็วเดี๋ยวนะ คลิกตรงนี้ก่อนนะครับ จับบอท55 55โอเค จับบอทเรามาดู BP กันต่อนะครับ เลื่อนไปที่รางวัลที่เลเวล50 เลยนะครับสำหรับสาย BP ฟรีนะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือกล่องสุ่มพาหนะระดับ S นะครับ ส่วนสาย Support นะครับ หรือ BP Premium นะครับ ก็จะได้เป็นสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับ นี่เลยก็คือซอมบี้ทีเล็กนะครับนะเดี๋ยวเราเพิ่มระดับ ดูก่อนนะครับ ก็ที่อัปเกรดที่ระดับ 4 นะครับ ก็จะเพิ่ม HP Max 800 หน่วยนะครับ เพิ่มโจมตีกายภาพมือหลัก 300 หน่วยนะครับโจมตีเวท 300 หน่วยนะครับ เพิ่มความเร็วในการร่ายเวทนะครับ 15%นะครับ ต้านทานพิษ 6%เคลื่อนที่เร็ว 12 หน่วย และก็เพิ่มแบกน้ำหนัก 14,000 หน่วยนะครับ ลองขี่กันดูหน่อยนะครับ เปลี่ยนท่านี่อันนี้ท่าตอนเดินเนาะถ้าตอนโจมตีนะครับ ก็จะมีอ้วกซอมบี้ออกมานะครับนะถ้านั่งก็นั่งเฉยๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะสนับสนุนเกมนะครับ เป็น BP Premium นะครับ แล้วก็ทำเลเวลของ BP นะครับ ให้ถึงเลเวล50 นะครับ ก็จะได้นะครับนะอันนี้รางวัลในเรื่องของ BP นะครับนะก็เก็บสะสมกันไปนะครับตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ในช่วงของเวลากิจกรรมนะครับ ก็มันจะมีไอคอนนะครับ กิจกรรมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ผู้เล่นเลือกเข้าได้เลยนะครับ ที่หัวข้อคืนดวงตาณป่าช้าหลอนนะครับ เข้านะครับสำหรับการเล่นในห้องกิจกรรมนะครับ ผู้เล่นจะต้องมีลูกตาศพนะครับ จะต้องมีปีกอีกาฮาโลวีนนะครับ เพื่ออะไรปีกอีกาฮาโลวีนเนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันสถานะตาบอดนะครับนะ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าโจมตีลูกตาศพไม่ใช่ลูกตาศพ เข้าโจมตีศพไร้ดวงตานะครับนะโจมตีสิ นะครับนะ โจมตีศพไร้ดวงตานะ ก็เพื่อจะคืนลูกตาศพให้กับศพไร้ดวงตานั่นเองนะครับตามจำนวนของลูกตาศพนะครับหรือว่าลูกตาเทียมนะครับที่เราซื้อจากร้านค้าโซนนะครับ จริงๆแล้วนะลืมบอกไปนะครับเนี่ยในร้านค้าโซนนะครับหัวข้อกิจกรรมเนี่ยมันจะมีลูกตาเทียมขายนะครับนะ ตัวนี้นะครับลูกตาเทียมนะครับคุณสมบัติก็เหมือนลูกตาศพนะครับนะจริงๆแล้วดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราโจม คืนดวงตาโดยใช้ลูกตาเทียมนะครับนะสิ่งที่เราจะได้ตอบแทนนะครับก็จะเป็น กล่องของขวัญ ตัวนี้นะครับ นี่กล่องสมบัติโรควิญญาณนะครับถ้าใช้ลูกตาศพเนี่ยจะได้เป็นกล่องสีดำนะครับแต่ถ้าใช้ลูกตาเทียมเนี่ยก็จะได้เป็นกล่องสีขาวนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องนะครับก็จะสุ่มได้ของรางวัลนะครับนะสูงสุดของรางวัลก็คือตั๋ว แลกรางวัลจากกิจกรรมนะครับ ก็สามารถแลกอาวุธชื่อสีทองได้แลกปีกได้นะครับแลกสัตว์ขี่ได้นะครับ และนอกจากกล่องสมบัติโลกวิญญาณนะครับผู้เล่นก็ยังที่จะได้ ตัวนี้มานะครับก็คือใบตองแห่งสวรรค์นะครับใบตองแห่งสวรรค์เนี่ยสะสมเพื่อคราฟนะครับ ไอเทมนะครับ สูงสุดก็คือตั๋วแลกรางวัลกิจกรรมพรีเมียมนะครับนะก็สามารถที่จะ คราฟแลกตั๋ว พวกนี้ได้เลยนะครับก็คือตั๋วแลกอาวุธนะครับสามารถจิ้มเลือกได้เลยเนาะเนี่ยสามารถแลกแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับที่เราจะต้องใช้เนี่ยนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ตั๋วนี้ครับตั๋วแลกพาหนะนะครับอันนี้ก็เหมือนกล่องสุ่มเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะจิ้มเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ด้วยนะครับตั๋วแลกปีกนะครับ อันนี้คือของรางวัลที่ได้จากกิจกรรมนะครับในรอบที่2นะครับ เมื่อผู้เล่นหมดจาก ไม่ใช่หมดสิถ้าผู้เล่นไอเทมลูกตาศพหมดนะครับก็สามารถที่จะออกจากกิจกรรมได้เลยนะครับ เนี่ยระบบก็จะบอกว่าท่านต้องไปหาลูกตามาก่อนนะครับเนี่ยก็ออกได้เลยนะครับอยู่ไปก็ ไม่ได้อะไรแล้วนะครับนะ คราวนี้มาในส่วนของกิจกรรมเสริมนะครับก็คือกิจกรรมลอยกระทงเนี่ยนะครับให้ผู้เล่นไปที่วิหารเริ่มต้นนะครับวิหารเริ่มต้นนะครับ นะขอโหลดแป๊บหนึ่งนะ เมื่อมาอยู่ที่วิหารเริ่มต้นนะครับก็ให้ผู้เล่นเนี่ยเดินขึ้นด้านบนนะครับของวิหารนะครับ ก็จะเข้าวาร์ป ตรงนี้นะครับวาร์ปด้านบนสุดนะครับ เข้ามาในวาร์ปนะครับ ก็จะเป็นเหมือนโลกคู่ขนานนะครับ ก็จะมี สถานที่ให้ลอยกระทงนะครับ ที่เราได้จากการ กำจัดอีกาฮาโลวีนนะครับนะ ก็จะได้กระทงธรรมดานะครับ แต่ว่าในร้านค้าโซนนะครับ หัวข้อกิจกรรมเนี่ยก็มีกระทงแห่งสวรรค์นะครับนะ จำหน่ายนะครับก็คือ 1,000 โซนนะครับ วิธีเล่นนะครับ ก็ไปยังจุดนะครับ ที่ลอยกระทงนะครับ แล้วก็กด เนี่ยลอยกระทงได้เลยนะครับนะ เนี่ยลอยกระทงไปนะครับ ผู้เล่นที่ได้กระทงธรรมดามานะครับ ก็จะลอยเพื่อให้สำเร็จ quest BP นะครับ เนี่ยมันมีในหัวข้อรายวันว่าลอยกระทง10 ครั้งนะครับ ก็จะได้นะครับ แต่ถ้าผู้เล่นที่ได้กระทงแห่งสวงสวรรค์มานะครับ ผู้เล่นก็จะได้ของรางวัลเป็นของตอบแทนด้วยนะครับนะนอกจากได้เรื่องของการ เสร็จ quest ของ BP นะครับนะ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือกิจกรรมฮาโลวีนนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับนะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 นะครับ ก็คือวันที่น้าอัดคลิปนี้เลยนะครับ มีทั้งของรางวัลที่ล็อก ID นะครับ แล้วก็ของรางวัลที่ไม่ล็อก ID นะครับ แต่ว่าก็ต้องสนับสนุนเกมนิดนึงนะครับนะ ก็แล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับนะคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับอ้ออย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้าต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องไปขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย